สวัสดีครับ Must Be Movie วันนี้เราอยู่กับ MEG สอง The Trench
Ooh, Barracuda.
เดินทางมาถึงภาคสองแล้วนะครับ กับหนังฉลามยักษ์โบราณอย่างเม็ก หรือที่เรารู้จักกันในนาม megalodon ครับ ฉลามยักษ์ที่มีอายุอยู่เมื่อ สิบเก้า ล้านปีที่แล้วนะครับ โดยหลังจากที่มีการค้นพบฟอสซิลของตัว megalodon นะครับ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ประเมินไว้ว่าขนาดตัวของเจ้า megalodon นี้อาจจะยาวได้ถึง ห้าสิบ ฟุต หรือประมาณ สิบห้า เมตรเลยนะครับ โดยขนาดนี้ถ้าเทียบให้เห็นภาพชัดๆ รถเมล์บ้านเราเนี่ยความยาวอยู่ที่ สิบสอง เมตรนะครับ แต่เจ้าตัวเนี้ยยาวถึง สิบห้า เมตร โอ้โห ใหญ่กว่ารถเมล์เลยทีเดียวครับ และนักแสดงหลักจากภาคแรกนะครับ ก็ยังคงกลับมารับบทในภาคที่สองอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจสันสเตแฮมนะครับ คลีฟ เคอร์ติสนะครับ เพจเคนเนดี หรือแม้แต่น้องโซเฟียไซนะครับ ที่มารับบทเป็นเหมยหลิงเหมือนเดิมครับ แต่ดูเหมือนน้องจะโตขึ้นเยอะเลยนะครับ กับภาคนี้ ส่วนหลายๆคนนะครับสงสัยว่าหลี่ปิงปิงกลับมาหรือเปล่าในภาคนี้นะครับ ต้องบอกเลยครับว่าหลี่ปิงปิงไม่ได้กลับมานะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับในหนังมีอธิบายชัดเจนครับว่าตัวละครหลี่ปิงปิงหรือแม่ของเหมยหลิงเนี่ยไปอยู่ที่ไหนครับ นอกจากตัวละครเก่าที่พูดไปข้างต้นนะครับ หนังเองได้มีการแนะนำตัวละครใหม่ให้เราได้รู้จักครับ หรือคุณลุงของเหมยหลิงครับ ที่มีชื่อว่าจิวหมิง ตัวละครนี้เป็นตัวละครใหม่เลยครับ ที่ยังไม่ได้ปรากฏตัวมาในภาคที่แล้ว โดยในจุดเริ่มต้นของหนังในภาคนี้นะครับ หนังเองได้มีการแนะนำบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ ที่ทำหน้าที่เป็นบริษัทที่ส่งนักวิทยาศาสตร์เข้าไปศึกษาธรรมชาติพัฒนาสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยจะส่งทีมสำรวจลงไปสองทีมนะครับ กับเรือดำน้ำสองลำ เพื่อไปสำรวจหาสปีชีส์ใหม่ในร่องทะเลลึกครับ
We've got company.
และแล้วก็มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญโผล่เข้ามาครับ จากนั้นครับก็มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น โดยทำให้เรือสำรวจทั้งสองลำนี้ไม่สามารถออกมาจากร่องทะเลลึกได้ครับ เลยทำให้ทีมสำรวจต้องเดินเท้าครับ ไปยังสถานีที่อยู่ใกล้ที่สุดครับ ในระหว่างการเดินเท้านั้นครับ ทั้งสองทีมเองก็ต้องเจอกับสถานการณ์หลายสถานการณ์ครับ ที่อยู่ในสภาวะกดดัน อีกทั้งยังมีข้อจำกัดทางด้านเวลา ออกซิเจนครับ ที่ทำให้แต่ละตัวละครมีภาวะการตัดสินใจที่ไม่เหมือนกันครับ
Everybody make it to the station! You can make it! Keep going!
หลังจากที่หนังดำเนินมาถึงครึ่งเรื่องแล้วนะครับ ตัวหนังเองได้ย้าย location มาอยู่ที่เกาะเกาะหนึ่งครับ ที่ชื่อว่าฟันไอแลนด์ครับ เกาะนามสมมุตินะครับ ที่มีสถานที่ถ่ายทำเป็นที่ประเทศไทยนะครับ และก็ตามสูตรนะครับ ประชาชนบนเกาะเละครับ สุดท้ายโลกใบนี้ก็ยังต้องพึ่งโจนาสเทเลอร์นะครับ มือปราบ megalodon
We have to save them!
Come on, you ugly bastard.
และความรู้สึกของผมนะครับ หลังจากที่ได้รับชมหนังเรื่อง Meg สอง นะครับ ผมค่อนข้างพูดได้เลยครับว่า หนังเรื่องนี้ถ้าเกิดเราไม่คาดหวัง เราก็ไม่ผิดหวังครับ เพราะว่าตัวหนังเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากครับ ดูเพื่อความบันเทิง ความสนุกก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ แต่ถ้าใครเคยผ่านตาภาคแรกมาแล้วเหมือนกับผมนะครับ ผมรู้สึกว่าความตื่นเต้นของหนังภาคสองเนี่ยค่อนข้าง drop ลงไปเยอะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเคยเห็นเมกมาก่อน แล้วเราได้เห็นการเปรียบเทียบขนาดของเมกให้เราเห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะครับ อย่างในซีนนี้ครับแน่นอนครับ หลังจากที่เราดูไปเราจะรู้สึกว่าโอ้โหเมกมันดูน่ากลัวน่าเกรงขามจังเลยนะครับ แต่ในภาคนี้กลับหายไปครับ เสน่ห์ตรงนั้นไม่ได้ถูกเอากลับมาใช้อีกรอบนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าตัวหนังพยายามที่จะเน้นเรื่องจำนวนของสัตว์ยักษ์ที่มีในเรื่องมากกว่านะครับ สำหรับผมนะครับ ขอให้คะแนนเมกสองอยู่ที่ ห้าเต็มสิบครับ ที่หักคะแนนไปเพราะว่าพระเอกอย่างโจนาสเทเลอร์เก่งเกินไปครับ ผมแซวเล่นนะครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆจาก Must Be Movie ได้ ขอบคุณครับ